สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมา pick a card กันบ้างนะคะ มีทั้งหมดสองกองให้คุณได้เลือกนะคะ กองแรกนะคะก็จะเป็นควอตไซต์ กองที่สองก็จะเป็นหินไพไรนะคะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังบอกอะไรคุณสื่อสารอะไรคือคุณกับช่วงนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อ่าคนที่เลือกกองนี้ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะติดมือถือมากเกินไปนะคะ เออควรที่จะทำ social detox บ้างนะคะ เพราะว่า ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ล็อกตัวเองไว้กับอันนี้อะแต่บางคนนะคะ มองในโลกในแง่ดี คุณก็อาจจะแบบ busy อยู่กับโทรศัพท์นะคะ ช่วงนี้แบบไม่มีเวลาเลยอย่างเงี้ย เอออาจจะเป็นงานก็ได้นะ หรือบางคนก็แบบว่าติดมากเกินไปนะคะ อ่า ต่อมานะคะ บางคนน่าจะมีความรู้สึกอยากที่จะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงเนี้ยเออเหมือนแบบเสริมเสน่ห์ให้คุณนะคะอืม ในเรื่องของแบบการแต่งตัว how to หรือว่าทำให้ตัวเองดูดี ช่วงนี้จะมีแบบเสน่ห์นะคะ ขึ้นมา พอสมควร บางคนบางท่านนะคะ เออเหมือน น่าจะ ลุกขึ้นมาทำสวย <laughs> ลุกขึ้นมาทำสวยอะไรอย่างเงี้ย เออ มีแรงบันดาลใจบางอย่างเกิดขึ้น อ้าว พระพิฆเนศมา สาธุ พระพิฆเนศนะคะ ก็คือ เอ่อ เทพนะคะ แห่งความสำเร็จนั่นเองนะคะ ปางนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ ชัยชนะการศึกษานะคะ แล้วก็ ให้คุณแบบป้องกันคุ้มครองคุณนะคะ จากคำว่าแบบ พลังงานลบอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนี้นะ ดีมาก บางคนก็เพิ่ง เพิ่งเจอ เพิ่งไปไหว้มา เพิ่งเห็นรูปท่านมา อืม ได้ไม่นานนี้เอง มาดูกอง เอ้ย ไม่ใช่สิ ใบต่อไป อ่า เก็บหอมรอมริบนะคะ บางคนช่วงนี้น่าจะช้อปปิ้งเยอะนะคะ เก็บได้ก็เก็บนะคะ ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเออ มัน มันแบบ อย่าใช้จ่ายให้มันเกินไปอะค่ะ เออ เหลือเศษอะไรก็แบบหยอดๆไว้บ้างนะคะ อืม ประหยัดบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบว่ากดจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเดียวเนาะ ช่วงนี้ก็จะแบบ เนาะ <laughs> ออมหน่อยนะคะ อ่ะ ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ โดยเฉพาะผู้ชาย นะคะ ผู้ใหญ่คนสูงอายุอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแลใส่ใจท่านบ้างอย่างเงี้ยเนาะ อ่า อีกหนึ่งสิ่งของคุณนะคะ คุณจะปลดล็อกบางอย่างได้ อันนี้อาจจะเป็นกุญแจมาไขอันนี้ก็ได้นะคะ ทำตัวให้เป็นอิสระนะคะ จากบางสิ่งบางอย่าง รวมไปถึงคุณกำลังจะเจอกุญแจไปสู่คำว่าความสำเร็จได้ มีไอเดีย มีความคิดครีเอทีฟอีกหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ถ้าใครที่กำลังศึกษาเล่าเรียน หรือคุณกำลังจะไปศึกษาเล่าเรียนอะไรนะคะ คุณได้รับพลังได้รับพรจากพระพิฆเนศนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ บางคนนะคะ สำเร็จด้านการศึกษาดีมากช่วงนี้บางคนมีเกณฑ์ได้รถ นะคะหรือว่าได้แบบ ได้รถได้บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะยานพาหนะก็ได้นะคะแต่ก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองแต่ก็คือใครที่อยากอยากที่จะแบบว่าเออเก็บด้วยตัวเองหรืออะไรนะคะ ท่านก็บอกว่าควรที่จะเก็บหอมรอมริบนะคะอย่า อู้ฟู่เกินตัวนะคะในช่วงนี้นะก็ขอให้คุณโชคดีค่ะกองที่หนึ่ง ต่อมากองที่สองค่ะ หินไพไร กองที่สองอ่าช่วงนี้รู้สึกว่าได้ยินเรื่องราวอะไรบางอย่างมานะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะไม่ได้ดังใจหรืออะไรต่างๆนานานะคะเออหรือว่า มันมันเป็นพลังงานของคำว่า toxic นะคะฟังหูไว้หูแล้วกันนะคะหรือช่วงนี้เจอแบบคนที่แบบมาพูดอะไร เยอะแยะมากมายใส่เราอย่างเงี้ยอืมรวมไปถึงมีข่าวนะคะเข้ามาคุณได้ยินอะไรบางอย่างอาจจะทำให้คุณอารมณ์ไม่ดีได้อ่ะศูนย์สี่ขึ้นมานะคะมีโอกาสบางอย่างนะคะเข้ามาหาคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าการเรียน เกิดขึ้นนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสายตาใช้สายตาเยอะเกินไปนะคะบางคนบางท่านในนี้นะคะก็เหมือนจะไปเรียนดูดวงหรือว่ากำลังเข้าสู่การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์หรือบางคนในนี้ก็เป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะไพ่ขึ้นมาบอกนะคะว่าคุณก็มีแบบญาณสัมผัสเหมือนกันนะคะอืมแต่ในนี้ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังในเรื่องของสายตาด้วยนะคะแล้วก็อารมณ์ความเครียดความหงุดหงิดนะ อ่าอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวข้องกับการศึกษาค่ะเออการศึกษาจะโดดเด่นพอสมควรนะคะอาจจะแบบคุณได้มีโอกาสไปศึกษาเนื้อหาบางอย่างนะคะเกี่ยวกับออนไลน์ นะคะการแบบ เออเขาเรียกว่าอบรมออนไลน์ประชุมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะในช่วงนี้เนาะ โอ้เงินค่ะมีโอกาสนะคะได้เงินแบ่งเงินส่วนแบ่งเงินปันผล หรือเงินที่มันแบ่งๆเท่าๆกันนะคะอาจจะเป็นจากผลประโยชน์ผลประกอบการหรือต่างๆนานามีโอกาสได้เงินแต่มันเป็นเงินจาก การจัดสรรปันส่วนบางอย่างนะคะเข้ามา อ่าไพ่ขึ้นมาบอกนะคะคุณ มีโอกาสนะคะนั่งสมาธิ นะคะนั่งสมาธิ หรือใส่ชุดขาวนะคะทุกวันพฤหัสก็ได้หรือว่าคุณนั่งสมาธิก็จะดีมากๆนะคะเออในในช่วงนี้นะคะเสริมในเรื่องของสติด้วยแล้วก็ ถ้าใครที่สายแบบว่าสวดมนต์หรือว่ากรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีมากๆในช่วงนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เนาะก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ